สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันที่หน้าร้านอีกแล้วนะคะ กับดิฉันกาญด๊ำรงค์ทรัพย์แทรกเตอร์ค่ะ มาพบกันที่หน้าร้านด๊ำรงค์ทรัพย์แทรกเตอร์แห่งนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์เช่นเดิมค่ะ เหมือนเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้จะพาดูเป็นตัวโรตารี่นะคะ ยี่ห้อเดิมแบรนด์เดิมค่ะ ไปค่ะไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็มายืนอยู่ตรงโรตารี่แล้วนะคะ ด้านหลังดิฉันเป็นโรตารี่ NASA กันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูโรตารี่ใกล้ๆกันนะคะ วันนี้มาดูในส่วนของโรตารี่นะคะ สินค้าแบรนด์เดิมของเราค่ะ ที่แนะนำในส่วนของผานพวนไปเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เป็นโรตารี่ขนาด 1.60 เซนติเมตรนะคะ 160 เซนติเมตรค่ะ ตัวนี้ RT 165 NP ตา NASA นะคะ NASA สินค้าคุณภาพ ตรงนี้ในส่วนของโรตารี่นะคะ ทางร้านเรามีการรับประกันให้ ในส่วนของหัวเกียร์ยาวนานถึง 1 ปี ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนกล้ารับประกันนานถึงขนาดนี้นะคะ ถามว่าทำไมเราถึงกล้ารับประกัน เพราะเรามั่นใจในสินค้าและมั่นใจในคุณภาพนะคะ สกีหนานะคะ แล้วก็มีชุดโครงบัง ห้องโซ่ด้วยนะคะ มีทั้งสองด้านนะคะ ตัวกันสึกหรอทางฝั่งห้องโซ่แล้วก็ฝั่งลูกปืนนะคะ ตัวนี้ ฝาท้ายของโรตารี่ก็ ทำเป็นแบบกว้างกว่าตัวสกีนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของกบรอย พอปั่นไปแล้วรอยก็จะสวยเรียบเนียนนะคะ ตัวนี้ของเราได้การรับ ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 ถึง 2015 นะคะ โรงงานของเราเป็นโรงงานที่มีคุณภาพนะคะ ไม่ได้ทำจากอู่ธรรมดาเล็กๆนะคะ ที่ไม่ได้มีการรับประกัน ISO นะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานนะคะ ใช้เครื่องมือการผลิตที่ได้มาตรฐานเหล็กคุณภาพ เหล็กหนาคุณภาพดีนะคะ ทุกชิ้นจะเห็นได้ว่าเราใช้เหล็ก ค่อนข้างหนานะคะ สินค้าทุกตัวผ่านการ QC มาแล้วนะคะ และอีกอย่างที่มั่นใจได้เลยคือ สินค้าของเรามีการรับประกันในส่วนของหัวเกียร์เนี่ยรับประกันยาวนานให้ถึง 1 ปี ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนนะคะทำได้ขนาดนี้ หัวเกียร์ของเราก็เป็นแบรนด์ NASA เลยนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่กลัวว่าจะไม่มีอะไร สามารถสั่งซื้อออนไลน์กับทางร้านเราได้นะคะ หรือถ้าหากใครสามารถเทียบซื้อได้ตามร้านอะไหล่ข้างนอกทั่วไปก็หาซื้อง่ายค่ะ ตัวนี้หาซื้อไม่ยาก อันนี้ดูในส่วนหัวเกียร์นะคะ ตรงนี้เราทำฝาปิดซีลเพิ่มเข้ามา ถามว่าช่วยอะไร ช่วยไม่ให้พวกเศษดินเศษทรายเงี้ยค่ะ เข้าไปยัด ก็จะช่วย save ช่วย save ตัวซีลของเรานะคะ จะได้ไม่เสียหายเนาะ ไม่สึกหรอง่าย ให้สินค้าของเราอยู่กันแบบทนๆยาวๆอะค่ะ ในส่วนของตรงนี้เหล็ก ก็ค่อนข้างหนานะคะ ตัวจับหูจับตรงนี้ก็แข็งแรงค่ะ แล้วก็ดีไซน์ก็สวย <coughs> ตัวนี้ดีไซน์สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะในส่วนของยอยให้ดูนะคะ ว่ายอยหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ตัวนี้เป็นส่วนของยอยนะคะ ข้างในเปิดมาในกล่องยอยก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกปืน GU 2002 ค่ะ ลูกค้าหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยอยแบบชนิดที่ว่ามีปลอกนะคะ มีปลอกหุ้มยอยอยู่ แล้วก็มีตัว โซ่ตัวนี้ให้นะคะ สำหรับหิ้วถือได้สะดวกนี้นะคะ มีคำเตือนเนาะ ในส่วนของลูกปืนยอย ก้ามปูยอยมาดูในก้ามปูยอยกันก่อนนะคะ ตัวก้ามปูยอยตรงนี้นะคะ เสื้อลูกปืนยอยก็หนานะคะ ไม่ใช่แบบอย่างบางนะ แข็งแรงทนทานค่ะ ส่วนตัวล็อกตรงนี้เป็นแบบสปริงนะคะ ปรับภาพให้เห็นชัดๆนะ ตัวนี้นะคะมีหัวอัดจาระบีอยู่ตรงด้านนี้นะคะ หัวอัดเป็นแบบงอ หนึ่ง หัวอัดแบบงอแบบนี้จะอัดจาระบีได้ง่ายนะคะ แล้วก็ ตัวล็อกยอยเป็นชนิดสปริง ก็ใช้งานง่ายกว่าน็อตค่ะ ไม่ต้องเตรียมกุญแจไปไขนะคะ หน้างาน เสื้อลูกปืนที่สำคัญคือเสื้อลูกปืนตรงนี้ หนานะคะ เสื้อลูกปืนหนา ลูกปืน GU 2002 หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ตัวนี้เป็นยอยชนิดที่ว่าใส่ปลอกมาให้ด้วย กันขี้ดินขี้โคลนลูกค้าบางท่านชอบนะคะแบบนี้ นี่นะคะ ยอย แล้วก็ ในส่วนของ ใบโรตารี่ ก็ เป็นชนิดอย่างหนาแข็งนะคะ ไม่ใช่อย่างบางนะคะ โดยรวม สินค้าตัวนี้ถือว่าคุณภาพยอดเยี่ยมนะคะ อยากให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านลองเปิดใจแบรนด์สินค้าแบรนด์ใหม่ ๆ กันบ้างนะคะ คือถามว่าราคากับคุณภาพคือคุณภาพเหนือราคานะคะ เพราะว่ายังเป็นน้องใหม่ เป็นราคาเปิดตลาดตอนนี้ถ้าเป็นตัวโรตารี่ขนาด 1.8 เมตร ทางร้านเราขายหน้าร้านอยู่ที่ 55,500 55,500 ตอนนี้ให้ส่วนลดในแบรนด์ NASA นะคะ ทางร้านให้ส่วนลด 500 บาทสำหรับท่านที่เข้ามาดู แล้วก็มาชมสินค้านะคะ ก็คือเพียงแค่ว่าบอกว่า ดูมาจากคลิปคุณกาญดํารงค์ทรัพย์ ทางร้านให้ส่วนลด 500 บาทไปเลยทันทีนะคะ ตัวนี้มี สติกเกอร์ คำเตือนการใช้งานการดูแลรักษาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของใบรับประกันนะคะ ตัวนี้ทางร้าน มีใบรับประกันให้ด้วยจากโรงงานนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สินค้า คุณภาพมีมาตรฐานนะคะ ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน ISO นะคะ ตัวนี้ ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครต้องการดูสินค้าเพิ่มเติม สามารถทัก แชทเข้ามาหรือทักไลน์เข้ามา ขอรูปขอการทำงานเพิ่มเติมได้นะคะ ทางร้านจะส่งให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ